ตอนนี้นะครับเรากำลังยืนอยู่ที่ สวนชาของผมเองนะครับก็ เราจะเอาชาจากสวนเนี่ยนะฮะเพื่อไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ชา AMaDa ผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเราที่จะทำนะครับซึ่งจะได้จำหน่ายในช่วงประมาณมีนาหรือเมษานะครับสาเหตุที่สามารถจำหน่ายได้ช่วงนั้นเพราะว่าสังเกตดูตรงนี้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้ต้นชาที่เราเห็นอยู่นะครับเป็นต้นชาอู่หลงเบอร์12ซึ่ง ไม่มียอดชาอยู่เลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราตัดมัน ทำไมถึงต้องตัดนะฮะเพราะว่าช่วงที่ผมพามาถ่ายทำเนี่ยก็คือเป็นช่วงหน้าแล้งจนถึงเดือน มกรากุมภาประมาณนี้นะฮะตั้งแต่ปลายพฤศจิกามาเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงที่หน้าแล้งซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ ชาเนี่ยจะไม่ออกจะไม่แตกยอดมาละซึ่งมันจะไปแตกยอดอีกที ประมาณมีนาปลายมีนาหรือว่าต้นเมษาต้องดูสภาพอากาศของฝนอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งชาผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเรานะครับที่จะทำก็คือชายอดแรกของปีซึ่งจะมีความพิเศษมากนะครับเพราะว่า จะเป็นชาที่เรียกว่าเป็นชาแรกแย้มนะครับเป็นชายอดแรกชุดแรกของปีซึ่งคุณสมบัติความพิเศษของชาชุดแรกก็คือ มันจะมีความหอม แล้วก็รสชาติเนี่ยจะมีความละมุนมากตอนนี้ผมพามาถ่ายบรรยากาศจริงๆของชาที่เราตัดซึ่งเนี่ยครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นยอดชาที่เราตัดทิ้งไปไม่ได้ใช้เครื่องนะครับเราก็ใช้มือตัด ให้เห็นชัดเจนว่าเราตัดซึ่งก็เราก็กองไว้ประมาณนี้นะครับเป็นปุ๋ยด้วยช่วงที่ชาออกยอดมาก็จะมีความสวยงามมากกว่านี้ตอนนี้อาจจะดู แห้งๆแห้งแล้งไปนิดนึงครับซึ่งก็เราก็พามาดูสภาพจริงๆว่ามันควรจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองดูมะขามป้อมนะ ผมจะเก็บมะขามป้อมให้ดู ลูกนะเริ่มเลยนะฮะเนี่ย ไม่มียานะครับไม่มียา สามารถกินได้เลยอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ฮะดู หมด <laughs> ฝาดฝาดหวานหวานนะอยู่ด้วยกัน นะ ปกติชา ก็จะเป็น ยอดอ่อนสีเขียวสวยงามตอนนี้คือเราตัดหมดแล้วอย่างที่เห็นนะครับ ก็วันนี้พามาเที่ยวชมสวนชานะครับสวนชา AMaDa ก็อย่างที่ทราบรายละเอียดกันไปก่อนจากกันวันนี้นะครับก็พี่โดนมีอะไรจะฝากหน่อยไหมครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพจ AMaDa ด้วยนะครับ
ครับน้องแชมป์น้องเล็ก
ฝากด้วยนะครับ
ครับ แล้วพบกับความเคลื่อนไหวต่างๆของเรานะครับชาที่ดีต้องชาพญาไพรนะครับคิดถึงชาคิดถึงพญาไพรคิดถึง AMaDa นะครับขอบคุณครับ